สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ดิฉันจะมาพาทดสอบ ไมค์ตัดเสียงลม เนื่องจากว่า เอ่อ ธรรมชาตินะ เราห้ามมันไม่ได้ แต่เราแก้ไขได้ เอ่อ ลมมันพัดแรงค่ะ มันดังตึ้งตึ้งตึ้ง เวลา เอ่อ เราถ่ายทำวิดีโอ มันจะเป็นเสียงดังวึดวึดวึดไม่ไพเราะเวลาฟังนะคะ ดิฉันก็เลยจะพามาทดสอบ ไมค์ตัดเสียงลม สำหรับ YouTube มือใหม่ หัดทำนะคะ ใครจะ เอ่อ เอาเอาไปเรียนแบบก็ได้ไม่ว่า แม่แม่ซางนี่สิบห้าทดสอบไมค์ตัดเสียงลม เนื่องจากว่า คลิปที่ผ่านๆมาไม่ได้ใช้ไมค์ตัวนี้เลย เสียง วิดีโอเสียงคลิปมันได้ดังฟึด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  ก็เลยไม่ไพเราะ เอ่อเวลาพูดกันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ ลมมันจะพัดยังไงก็ช่างนะ แต่เราก็มีอิเล็กทรอนิกส์เพื่อที่จะ ให้งานของเราไม่ไม่เสียงดังรบกวน วันนี้ดิฉันจะเลยมานำเสนอไมค์นี้ ไม่บอกยี่ห้อหรอก เขาเขา เขาก็ไม่ได้เอ่อให้สปอนเซอร์อะไร ดิฉันหรอกแต่ จะมาเล่าให้ฟังเรื่องไมค์ตัดเสียงลมแค่นั้นเอง นี่ค่ะ เห็นมีโฟมเล็กๆอยู่ตรงนี้นะ แต่ถ้าเราออกเมื่อไหร่มันก็จะเป็นไมค์เปลือยเปล่าไมค์ ไมค์ล้วนๆแต่ถ้าเราเอาโฟมฟองน้ำตัวนี้ออก เสียงลมมันก็จะเข้าปกติเนี่ยเนี่ยลมมาแล้วเนี่ยหนักมากเลยลม ลมมา แรงมากเลยหลังบ้านดิฉันลมแรงมากวันนี้ก็ยังลมแรงอยู่ เอ่ออันนี้เหมือนกัน ที่ที่ที่มี ฟองน้ำหุ้มนี่ก็คือการ กรองเสียงชนิดชนิดดีอย่างหนึ่ง เอ่อไมค์รุ่นนี้ ดิฉันใช้มา สองปีแล้ว แต่อยากนำเสนอเรื่องการตัดเสียงลม ปกติแล้วเวลาถ่ายก็จะเอาแอบแอบซ่อนๆไว้ข้างในตัวก็ได้ สายมันก็จะยาวอยู่หกเมตร เอ่อ มันจะดีขึ้นมากเลยถ้าเรารู้จักใช้ไมค์ตัดเสียงลม แต่ที่ที่ดิฉันไม่ค่อยใช้คือมันเกะกะ ต้องเป็นไมค์ลอยอีกชนิดหนึ่ง แต่นี่มันเป็นไมค์เสียบสายมี หกเม็ด เอ่อดิฉันจะ เอ่อเดินไป ปลูกต้นไม้ไกลๆ ก็สายมันก็จะรุงรังนะคะ แต่ชนิดเดียวก็ต้องเป็นไมค์ลอยละค่ะมีอีกอย่างหนึ่งแต่อันนี้เล่าให้ฟังเรื่องไมค์ตัดเสียงลม เอ่อ ที่มีสาย ค่ะ และและไอ้ที่เป็นลายลายเนี่ยลายลายแสงที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อยู่ตรงหน้าตรงเสื้อ ก็เพราะว่า ยังไม่นำเสนอ หลอดไฟ สำหรับ ถ่ายวิดีโอ มีหลอดไฟชนิดนวลชนิดแดงชนิดเหลือง เอามาเสียบหน้าเราก็จะขาวนวล แต่อันนี้ธรรมชาติค่ะดิฉันยังไม่ใช้ มันเป็นใบไม้ ให้ดูว่ามันลมแค่ไหน แต่เสียงก็ยังนิ่มอยู่นะคะเสียงก็ยังไม่ดังบุดบัดบุดบัดเสียงกระทบกับไมค์นี่ก็ไม่ดังมาก ดังอยู่แต่ไม่ดังมากนะคะ อย่างที่ได้ยินอยู่นี้มันชัดเจนมากเลยเนี่ย ฉัน อยากให้ดูเรื่องเนี้ยเรื่องเรื่องเรื่องลมเนี่ย แล้วคลิปต่อไปก็จะเสนอเรื่องการใช้แสง เอ่อแสงที่ที่ ลมพัดใบไม้ ดำบ้างขาวบ้างนวลบ้างก็คือธรรมชาติธรรมชาติจริงๆ เดี๋ยวจะเสนอในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ ก็อธิบายสั้นๆ เรื่องไมค์ตัดเสียงลมนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณที่ติดตามนะคะมีความสุขทุกคนเด้อ